มาชงชากันค่ะทุกคน แกะนะคะจาก กล่องแล้วก็อยู่ในซองนะคะ ก็ จะเป็น เยื่อใบหม่อนนะคะ หลังจากนั้นก็นำมาชงนะคะ เราจะแช่ด้วยกัน ไว้ สามถึงห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นมาบีบมะนาวกันเลยค่ะ บีบมะนาวลงไปนะ ถ้าเป็นมะนาวออร์แกนิกอาจจะแบบใส่ เปลือกลงไป ด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่า มันจะช่วย ในเรื่องของวิตามินซีนะ แล้วก็เปลือกของเขาก็จะมีประโยชน์เหมือนกันนะคะ ทานได้หลายแบบนะคะ สามารถใส่ขิง กระชายนะคะ อย่างอื่นร่วมเข้าไปได้ แต่ช่วงนี้นะคะ เราต้องเสริมสร้างตัวเองด้วยการ ทานวิตามินซีจากธรรมชาติ ข้าวปุ้นก็เลยเน้นไปเลยนะคะ จัดไปเลยนะคะ สองซีกใหญ่ๆนะคะ จากนั้นเราก็จะได้สีที่สวยแบบนี้นะคะ รสก็จะออกแบบกลมๆเปรี้ยวๆนะคะ หวานๆนะคะ ความหวานก็จะได้จาก หญ้าหวานนะคะ แล้วก็ความเปรี้ยวก็เรามีมะนาวนะคะ แล้วใน ในกล่องก็จะมีมะขามป้อมด้วยนะคะ ในส่วนผสมตรงนี้ของเขานะคะ นี่นะคะ ก็จะมีตามนี้เลยค่ะ ชัดไหมจ๊ะ นะคะ มีดอกคำฝอยกระเจี๊ยบมะขามป้อมนะคะ บะตูม ใบเตย หญ้าหวาน ใบหม่อน ใบบัวบกเก๊กฮวยนะคะ นี่นะคะ ส่วนผสมของเขา รสชาติก็จะอร่อยนะคะ เป็นสมุนไพร บ้านๆนะคะ ที่ มีชื่อเรียกว่าชานะคะ แต่ไม่มีส่วนผสมของชาใดๆเลยนะคะเออ มีทั้งหมด สิบห้า ซองนะคะ ใน ในซองเนี้ยก็จะเป็นซองซิปล็อกนะคะ เพื่อ ไม่ให้อากาศเข้าไปนะคะ มันจะช่วยรักษาให้ชาของเรานะคะ หรือสมุนไพรที่อยู่ในซองชาเนี่ย ไม่ขึ้นรานั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็เชือกก็ทำจากใบหม่อนนะคะ ทั้งเชือกและซองชานะคะ ได้จากธรรมชาติล้วนๆ ออร์แกนิกล้วนๆเลยนะคะ ไม่ใช่เป็นพลาสติกนะคะ ชงแล้วเราก็จะได้ชาสีเข้มๆนะคะ แบบนี้ค่ะ สามารถทานได้แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย